ท่านั่นไง
Shrimp over here. สวัสดีครับ ผมชื่อเภาครับ
เต่ากินอะไร แต่ว่าถ้าอยากจะรู้มามาทางนี้ได้เลยครับ ของทุกคนไม่ใช่หรอนะ
เออ
ใช่ไหม
ได้
ตอนนี้เราสัญญากันไว้แล้วนี่นะเภา ใช่ไหม
แต่ว่าพอเปลี่ยนใจได้นี่
มันไม่ดีถ้าไปเอาของอะไรบางอย่างไว้ให้ตัวเองนะมันไม่ดีเนาะ ตอนนี้เรากำลังให้อาหารเต่ากันอยู่นะครับตอนบ่ายๆนะครับตอนนี้
บ่ายๆมันชอบกินนะครับ ตอนช่วงบ่ายๆอ่ะพี่อูกับเภาอ่ะจะให้อาหารมันเยอะๆไม่แต่ว่ามันกินอ่ะ ต้นนี้เป็นของเราได้ไหม ต้นไหนคือหอยกระเพาะอีกต้นเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังถ่ายซีนเต่ากำลังกินอยู่ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนี้แต่ว่านะ มัน special มากเลยนะ นี่คือซีนซีนพิเศษนะ
เงียบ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 
ตอนนี้เต่ามันกินอยู่นะครับทุกคน พยายามจะให้เงียบๆหน่อยนะ
สวัสดีครับผมชื่อเภาครับ
แล้วก็ผมคือภูดิตครับ
วันนี้คือ
ตอนนี้เรากำลังถ่ายซีน special อยู่นะครับ ซีน
เรามีเรามีเต่าสองตัวแล้วก็
บอกไปครั้งที่แล้วนะ
ตัวหนึ่งมัน มันกินอยู่แล้วก็ตัวหนึ่งมันอิ่ม
เออ
แล้วแล้วก็มันจะอยู่ตรงนู้นนะคะ
เออ ตอนนี้ผมนี่คือซีนสองเต่ากินอะไร เออขอโทษที่มา late นะตอนนั้น สวัสดีครับ ตอนนี้เต่าของเรากำลังกินอยู่ไลฟ์นะครับ
บอกไปดิ
แต่ว่าตอนนี้ เออ เออซีนที่สอง
บอกไปแล้วพี่ภู
ซีนที่สองเรากำลังเราเรากำลังจะดูเต่ากิน
ว่ามันกินอยู่ เราก็ครับเราก็พี่ภูพูดผิดว่าเผาพูดว่ามันเต่ากินเต่ามันกินแล้วแล้วก็พี่ภูอ่ะพูดซ้ำอะครับขอโทษที่รบกวนนะครับ
ตอนนี้คือซีนสองนะครับทุกคน เอ่อ ตอนนี้ ตอนนี้ เอ่อ คือเต่าบอกก่อนนะครับ ว่านะเออเออ reptile reptile เต่าแบบนี้คืออะไรนะครับ เต่าแบบนี้ก็คือ herbivore นะครับ herbivore ก็คือสัตว์ สัตว์ สัตว์ทุก ชนิดที่กินแต่พืช แล้วก็มันจะมี carnivore กับ omnivore ที่มันไม่ใช่ carnivore ก็คือที่กินเนื้อ แล้วก็ omnivore ที่กินทุกอย่างได้นะครับ นี่คือ herbivore นะครับ
อยากอะไร
ก็ตอนนี้ มันคืออย่างนึงด้วยที่ดีมากเลยที่เราจะซื้อ herbivore มาเยอะๆนะครับ ที่บ้านเรามีแต่ herbivore นะครับ
แล้วก็
herbivore herbivore มันจะกิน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 อาหารแล้วก็อึไม่เหม็นรู้ไหมทำไมครับท่านผู้ชม
แล้วก็มันก็เออรั้วมันรั้วของบ้าน
โอ้
เรามันมันเปิดอยู่แล้วก็
ย
เขารู้ว่ามันหกอยู่นิดนึงนะครับ
รู้ไหมทำไมทำไมทำไมถึงอึไม่เหม็นครับ
อืมก็มันก็เพราะว่าเต่าอะเต่าพวก เต่าพวกเนี้ยมันอึไม่เหม็นก็เพราะว่าสัตว์ที่กินพืชอึมันก็จะไม่ค่อยจะเหม็นเท่าไหร่แต่ว่าสัตว์กินเนื้อมันก็จะเหม็นก็เพราะว่ามันก็กินเนื้อที่คาวๆอ่ะ
ใช่
พูดไอพูดถูกด้วยใช่ไหม
สบายค่ะ
ไม่ไอพูด
มองบนฟ้าเราก็แสบตาแบบ
หอยอยู่ไหนอ่ะ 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 ทุกคนนะครับตัวนี้ผมคิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่นอนของเต่าแล้วนะครับดูนี่สิเต่ามันจะชอบหญ้าสดๆไม่ใช่หญ้าเทียมเหมือนพวกนี้นะครับ
เราทำอะไรครับ
เออเก็บฟางว่าเผาอ่ะจะย้ายที่ฟาง
แล้วก็จะย้ายเต่าไปตรงนู้นด้วยนะครับก็เพราะว่าเหมือนว่าตอนนั้นนะที่เราเห็นตอนนั้นเลยนะครับดูเหมือนว่าเต่ามันจะชอบหญ้าสดๆที่มันเพิ่งโตมาเลยนะครับทุกคน ดีๆได้เลยแหละนะครับ อืม
เหมือนเต่าก็ชอบตรงนี้อ่ะ
ใช่เราต้องย้ายไอไอ ไอคิดว่าเราต้องย้ายบ้านมันแล้วแหละ
แล้วทำไมเผาชอบปีนต้นไม้
เปิดเป็นลิงนี่ เนี่ย ก็กลัวเหมือนกันนะ
เฮ้ พ่อป๋อยังไม่จบ
คลิปโฆษณามันจบแล้วว่ามันร้อนมาก
มันยังไม่จบเราจะต้องทำบ้านเต่าก่อนที่เราจะเอ็นได้นะ
แต่ว่าพอร้อนนี่
อย่าเข้าบ้าน ยังไม่ได้ต้องอดทนหน่อยนะเต่า นะนะ
เขาจะอยู่ที่นี่เหรอ
เราจะอยู่ที่นี่จนกว่าเราจะสร้างบ้านเต่าเสร็จ
พ่อป๋อ
เอา ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ อีกไม่อีกไม่กี่นาทีก็จบแล้วเลยครับแต่ว่า
ไม่อีกหนึ่งนาทีครับจบแล้ว
ไม่ใช่อีกสิบนาทีนะครับแต่ว่าเรา
Ah! Oh, come on.
อะไรที่เราอยากจะบอกทุกคนนะครับเกี่ยวกับเต่าอย่างที่สำคัญที่สุดนะครับ เต่า ทุกวันเราจะต้องอาบอาบแดดแล้วก็อาบน้ำมันนะครับถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็จะตายได้นะครับแต่ว่า แต่ว่าวันเย็นๆคงจะไม่ต้องก็เพราะว่ามันก็เย็นอยู่แล้วไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอกได้เลยนะคะ เกือบจะจบแล้วนะครับ น้องปีนเลยนะครับ เต่ามันจะชอบผักพืชที่มันสดๆเพิ่งเพิ่งเด็ดออกมาเลยได้เลยนะครับเหมือนหญ้าพวกนี้ที่เราเพิ่งเด็ดออกมาได้เลยนะครับมันจะอร่อยกับเต่าแต่ว่าไม่อร่อยกับเราได้เลยนะครับแบบนั้นมันจะทำให้เต่ามันโตได้นะครับ
ตอนนี้
ลวก
เหลืออีกกี่นาทีนะครับขอเช็คก่อนขอเช็คเหลือกี่นาที อ๋อเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีแล้ว ดูนาฬิกา เออขอเช็คนาทีก่อนนะครับโอ้ เหลือเหลือหนึ่งนาทีแล้วนะครับ
ว่าขอเข้าขอเข้าข้างในก่อนนะ ไปก่อนนะคะ
ขอลาก่อนนะครับแล้วก็มาตัดต่อที่คลิปที่สามแล้วก็
ไม่ใช่ตัดต่อติดต่อ
มามา แล้วก็มาติดต่อแล้วก็ตัดต่อกับคลิปที่สามนะครับเออแล้วก็คลิปที่สามแปลว่ามันมันชอบอยู่ที่ไหนนะครับลาก่อนนะครับ ลาก่อนนะลาก่อนนะ ไอไอถือทั้งสองตัวไปเลยก็ได้
พายุกำลังมา
quiet นะครับ
เรื่องมารองเท้า
เอารองเท้ามวยไปด้วยนะพาว
ไม่ว่าเองดิ ได้
เร็วๆอ่ะ
ตัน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 
นั้นได้ไหมแล้วก็แล้วก็จบจบนอนไอนอนแบบนั้นได้ไหม
อะไรนะอะไร
ตอนนั้นแบบนี้ได้ไหมไอเดินไปตรงนู้นแล้วก็ไปนอนแล้วก็ป้าปอก็ถ่ายแล้วก็ตอนที่นอนอยู่ป้าปอก็ cut scene แล้วก็ทำให้เป็นแบบ the ending of the show ได้ไหม ทำให้มันเท่ๆเลย บายบาย